โอ้ เล่นอะไรดีวะ นี่ hardcore เลย โอ้ยแม่ง โหลดโคตรนานเลย เริ่มมากับซากุระแฮะ ซึ่งก็ รอ map โหลดกัน ความจริงเราตั้งบ้านอยู่ตรงจุดเกิดก็ได้นะ เราสามารถทำได้เลยเกิดใกล้ๆซากุระเนี่ยทำได้ เราไปขุดหินก่อนแล้วกัน จะได้เอามาทำเป็นอุปกรณ์หินแล้วก็ ทำต่อไปเรื่อย แล้วต่อไปก็คราฟของหน่อย pickaxe มา ขวานมา ดาบมา โอ้ยทำไมดินมันเป็นอย่างนี้อะ ดินมันเป็นอย่างนี้มันต้องอยู่กับ biome อื่นหรือว่ามัน bug วะ น่าจะ bug ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะฆ่าสัตว์เลยแล้วกัน ตายไป ไก่ไก่แปะ ซะ ไม่ตาย เดี๋ยวจะเริ่มไปตั้งถิ่นฐานเลยแล้วกันนะ ไปตรงที่คิดว่าจะตั้ง ถ้าหายก็คราฟใหม่เลยพอดีรวยไหม มา ตรงนั้นก็มีโต๊ะตรงนั้นก็มีโต๊ะนี่หว่า ขอฆ่าไก่หน่อย โอเค ได้กินแล้วมึง โอเค วันแรกปกติเขาทำอะไรกันนะ ขอเก็บของกันแล้วกัน เตียงนอนสีชมพูไหม ไหนๆก็อยู่ใกล้ๆไบโอมนี้ละ ทิ้งไป ในคนแก่วะนี่ไง มาค่ะ เตียงนอนสีชมพูจะเป็นยังไงนะถ้าใกล้มืดก็นอนเลย เตียงนอนสีชมพู นอนแล้วโอเค วันแรก ก็เป็นอะไรที่ง่ายอยู่นะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเผาอาหารกันแล้วกัน เดี๋ยววันนี้จะไปตัดไม้กันแล้วกัน ให้ได้สัก stack หนึ่งก็น่าจะพออยู่มั้งช่วยกับพี่จะเริ่มต้นด้วยการเคลียร์พื้นที่กันแล้วกัน นั่นแหละมีฐานหนึ่งอัน สามารถทำให้นี่ได้อยู่นะ แคมป์ไฟอะ แคมป์ไฟ เราจะทำบ้านตั้งแต่ part แรกเลยเหรอ ก็เป็นยังไงดี นี่ โอเค เดี๋ยวขุดลงไปอย่างนี้ เดี๋ยวขุดไปหาหินข้างล่างใต้บ้าน กูคราฟไปทำไมสองอันวะ อุ้ย พอด้วย แต่ไม่น่าพอทำหลังคา งั้นเดี๋ยวปูหลังคาด้วยไม้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย พอว่ะ สแต็กเดียวมันเหลือหนึ่งอันด้วย สแต็กหนึ่ง สแต็กหนึ่งกับอีกสี่อัน ก็เป็น 68 68 อัน ให้สีมันเออ มันไม่มีพี โอ้ย กูค้างไปละ